ครับตอนนี้ก็กำลังแนมเผิ่งเด้อ มาเอาดอกหูลิงอยู่นี่บินแตกยาวๆอยู่ เดี๋ยวสิติดตามต่อไป เดี๋ยวเห็นหั่งเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ หลายขนาดเลยครับ มาเอาเกสรดอกหูลิงอยู่นี่ โอ้จนปัญญาครับ จักสิไปหาจังได มีแต่แม่ นำหาจังไดก็บ่เห็น เบิ่งนะพุ่นน่ะ เทิงมิมเทิงเผิ่ง เนี่ย สิออกไปประชุมกันไหมครับเอาจังได เดี๋ยวจังว่ากันเนาะ หิวข้าวคือกัน เป็นหยังอันเก่ามันเอาออกบ่ได้บ่ แข็งตี มันเป็นหยังดูนี่ โอ้ยอายเถอะดูนี่ เป็นหยังต้องเบี่ยง โอ้ก็ฟังนี่บ่ได้บ่ตัวพาเข้ามาน่ะ ก็ฟังขวาเนี่ย ลิงใหม่กำลังหัดตีถ้อย เสือกอยู่น้ำรถพุ่นแล้ว ตีใหญ่มันลุยเด้อ ตีฟังนี่เขานำ เป็นหยัง อย่าไปทุบอย่าไปทุบ โยกเบิ่ง คันมันแน่นก็ขึ้นเลย บ่แน่นก็เดี๋ยวถ้าดอกตีกอดเอาถ้อยแม่นไหมเอาตีกอดใต้อะตีทั้งใต้ก็ได้หรือตีทั้งเทิงก็ได้
กดแล้ว ได้ละ โอ้บ่เห็นฮอดคน โอ้ลำบากคักหลาย ยิงน้อมแนมน้อมแนมอยู่สูงๆพุ่น เห็นแม่นบินออกเห็นหางขาวเบิ่นๆแล้ว หัวน้ำเป็นตาพอขวดอยู่บ่ อ๋อหัวน้ำงามอยู่
เกียเอาคู่มัดกินได้บ่
ได้
คู่มัดมาส่วนนั้น
อันนี้นะ
สิดึงขึ้นเลยบ่
เออมัดน้ำเต็นนั่นละ กัดย้อนลงไปเดี๋ยวเวลา
กำลังกระทำการสิดึงกระคุขึ้นไป
เอาดึง
ของ โอเค เอา น้ำเนาะ แต่น้ำ